คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีสุขคนครับผม สวัสดีพี่น้องชาว เอฟ ซี ตั้งสปปลาวครับแล้วก็พี่น้อง ชาวไทยนะครับเนาะ ครับวันนี้มาแล้วครับผมป้อมเมืองลำดวนครับหวยป้อมเมืองลำดวนนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับฟันธงโค้งสุดท้ายเลยนะครับ ไม่มีโค้งแรกนะครับตัวนี้โค้งสุดท้ายอย่างเดียวนะครับก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้น้ำนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งครับผม ว่าวันนี้สิได้ตัวใดครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม
ครับกลับมาเบิ่งกันพี่น้องครับ ชุดแรกนะครับชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวบนครับป้อมมันด่วนไหนครับวันที่สองเดือนห้าปีหกหกครับ หวยรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับ สามตัวตรงนะครับเนาะข้างบนนะครับเด้อ จะสับสนครับผม ป้อมมันด่วนให้นะครับ ก็ได้ต่อไปนี้ครับ หวดวันที่สองครับเดือนห้าปีหกหกครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับเด้อ ศูนย์สามหก ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สามหก ศูนย์สามเก้า ห้าสามเก้า ห้าสี่เก้า ศูนย์สี่หกครับพี่น้องครับ สามตัวบนนะครับหวดวันที่สองเดือนห้าปีหกหกครับ กะแดงต่อไปดีครับ ศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สามหก ห้าสามเก้าห้าสี่เก้า ศูนย์สี่หกครับพี่น้องครับนี่คือแนวทางหวย รัฐบาลไทยครับของป้อมด่วนครับผลวันที่สองเดือนห้าปีหกหกครับผมชุดเด่นนะครับเนาะชุดเด่นสามตัวก็มีศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่เก้าครับ ศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่เก้าครับพี่น้องครับพี่น้องมากับแคปไปจดไว้ครับบ่มักกะพานครับพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งกันพี่น้องครับชุดสองตัวบนนะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยครับของป้อมหมุนด่วนครับ หวยวันที่สองครับเดือนห้าปีหกหกครับ สองตัวบนครับป้อมหมุนด่วนให้ตั้งต่อไปนี้ครับ สามเก้าสี่เก้าสามหกสามเก้า นะครับสามเก้าไปสองเทือครับพี่น้องครับมาเอาหน้าโมเน่นะครับสองนะครับเนาะ สี่หก สี่ศูนย์ครับ นะครับ สามเก้าสี่เก้าสามหกสี่หกสี่ศูนย์ครับมีอยู่หาชุดด้วยกันครับ นะครับเนาะ สามเก้ามีสองตัวนะครับมีสองชุดนะครับเนาะตัดตัวใด กะคือกันนะครับเนาะ ตัวเด่นนะครับเนาะตัวเด่นก็มีสามเก้าสี่เก้าครับ สองตัวบนครับ สามเก้ากับสี่เก้าครับสองตัวบนครับหวยรัฐบาลไทยหวยวันที่สองครับเดือนห้าปีหกหกครับของปอมมุนดวนไทยครับผม ตัวรองนะครับเนาะก็มีสามหกสามเก้า อ๋อโมเมนต์ได้ไหมสี่หกสี่ศูนย์ครับโทษที่ครับตัวรองมีสามหกสี่หกสี่ศูนย์ครับ ตัวรองมีสามหกสี่หกสี่ศูนย์ครับพี่น้องครับ ตัวเน้นนะครับเนาะก็มีสามเก้าสี่เก้าครับเน้นสามเก้าสี่เก้าครับหวยวันที่สองเดือนห้าปีหกหกครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องจะวิ่งรูดนะครับเนาะวิ่งรูดสามกับสี่ครับ วิ่งรูดสามกับสี่ครับพี่น้องครับ มักรูดมักวิ่งนะครับเนาะสามกับสี่ครับพี่น้องครับบนนะครับผลดีนะครับผม วันที่สองเดือนห้าปีหกหกครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับบ่มักกะพานครับพี่น้องครับ
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร ศูนย์ แปด หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง รับรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม
สมยศไอทีรับลงโปรแกรมนอกสถานที่รับลงโปรแกรมออนไลน์ สนใจนะครับติดต่อที่ ศูนย์ แปด หก หก เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม ครับเข้ามาเบิ่งกันพี่น้องครับ ป้อมลำดวนครับทวนวันที่สองเดือนห้าปีหกหกครับชุดสองโตล่างนะครับเนาะ สุดสองตัวล่างครับผมนุ่นเรือนให้ครับหวดวันที่สองเดือนห้าปีหกหกกระไดดังต่อไปนี้ครับ หกสองหกเจ็ดแปดห้าครับ หกสองหกเจ็ดแปดห้าครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้ครับพี่น้องครับแคปไว้ครับ มันเด่นทั้งสามตัวเลยพี่น้อง นะครับ เด่นทั้งสามตัวเลยครับหกสองหกเจ็ดแปดห้าครับ แต่ตัวเน้นเด่นดีๆครับมี หกเจ็ดครับพี่น้อง เน้นดีๆหกเจ็ดครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้อง มักมัวมัก ซื้อสามตัวไปเลยครับแค่สามตัวเองครับผมสามชุดเลยครับหกสอง หกเจ็ดแปดห้าครับ หกสองหกเจ็ดแปดห้าครับวิ่งรูดล่างนะครับเนาะ วิ่งรูดล่างปอมนวดให้ครับหกกับแปดครับ วิ่งรูดล่างปอมนวดให้หกกับแปดครับพี่น้องครับนี่คือชุด สองตัวล่างครับของปอมมันด่วนครับหัววันที่ห้าไอ้วันที่สองครับเดือนห้าปีหกหกครับพี่น้องครับ วันวันที่สองเดือนห้าปีหกหกครับชุดสองตัวล่างนะครับเนาะ ก็ได้หกสองหกห้า แปดห้าครับ หกสอง หก เจ็ด แปดห้าครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับบ่มักกะผ่านได้ครับผม ทุกอย่างครับเฮ็ดตามสูตรตามแนวทางเนาะครับเนาะ มันก็มีเขามีรถครับพวกนี้ก็บ่แน่นะครับเนาะผู้ใดเลขตรงกันนะครับกะ มาใส่กันได้ครับพี่น้องครับนะครับ บ่มักกะผ่านได้อพี่น้องบ่มักกะผ่านครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะครับ บ่มีไผฮู้ดอกพี่น้องหวยสองตัวใดครับผม นะครับเนาะ ก็ทุกอย่างก็เฮ็ดเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับทราบได้รับชมครับผม นะครับมักกะกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ คำเตือนนะครับเด้อ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันนะครับที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม นะครับเนาะ เมื่อแล้วชมแล้วครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์นะครับข้างล่างครับพี่น้องครับข้างล่างครับผม
ครับพี่น้องเมื่อแล้วเป็นยังไงครับพี่น้องครับเป็นตะเขาบ่ครับพี่น้องครับสวัสดีเนาะครับเนาะก็เฮ็ดตามสูตรพยายามเต็มที่แล้วครับพี่น้อง สูตรนี้ว่าเขาเขาก็เฮ็ดสูตรใหม่เนาะครับเนาะก็เอาสูตรใหม่เข้ามาให้พี่น้องเบิ่งครับผมนะครับสูตรบ่ออกนะครับเขาก็โลทีไปนะครับเนาะ เอาสูตรใหม่ให้พี่น้องนะครับเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่โอนเงินเข้ามาให้เนาะครับเนาะค่าน้ำชาค่ากาแฟครับผมค่าสมุดบัตรค่าดินสอครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอให้พี่น้องรวยๆปังๆทุกคนนะครับที่โอนเงินเข้ามาให้ครับผม ครับมื้อนี้ นะครับให้พี่น้องครับ รวยๆ ปังๆนะครับเด้อให้เงินถือกระเป๋าถือกระลางกระผลได้ครับเด้อวันนี้ครับขอให้เขาขอให้เขาพี่น้องครับ นะครับเนาะ หวยวันนี้ครับได้ตัวเก่าแล้วครับพี่น้องได้ตัวเก่านะครับมันเห็นตามสูตรมันได้ตัวเก่าครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาครับผมบ่สั่งอยู่กับเลือกบางทีก็เลือกบ่ถือกับพี่น้องอย่าพี่น้องเลือกเอาเองนะครับเด้อพี่น้องมักตัวใดกับพี่น้องก็เลือกเอาครับผม กะมื้อนี้ครับ มีหยังหลายครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องครับ รวยๆนะครับเด้อปังๆทุกคนครับถือแล้วกับน้ำใจมีข้างล่างนะครับเด้อ นะครับ บัญชีก็อยู่ข้างล่างครับถ้าพี่น้องมีน้ำใจนะครับน้องต่อถือครับพอถือกันแล้วไปครับพี่น้องเบิ้งฟรีครับนะครับให้เบิ้งฟรีอยู่แล้วครับพี่น้องครับถ้ามีน้ำใจกันแล้วแต่พี่น้องครับผมไม่ได้ได้เรียนะครับไม่ได้บังคับครับผม ครับวันนี้ก็ให้พี่น้องครับ รวยรวย และรวยอีกแล้วครับเนาะ ปังๆทุกคนครับวันนี้ขอครับสวัสสวัสดีครับ